นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งพัน รู้เรื่องดีครับ รู้เรื่องสิครับ ปล่อยไหลยาวๆนะเพื่อนเอ๋ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเบ็ดสามบาทก็ถือว่า ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม นะครับ Cocktail Night เพื่อนๆก็เข้ามาแล้วนะครับก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกัน มีทุนมาสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่น bet สักอ่า สามบาทแล้วกันเอาไปก่อนห้าสิบหมุนนะครับ มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า ปึ๊บ มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่า scatter ว่าไง ยังได้ลุ้นอยู่นะครับเพื่อนเอ๋ย ยังได้ลุ้นอยู่นะ อือหือแต่ก็ไม่มานะเพื่อน เบ็ดสามบาทนะครับ ห้าสิบหมุนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีไปแล้วกัน อีกสามสิบหมุนเบาๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็มันยังไม่จ่ายเลยนะครับ ยังไม่ได้ไม่เสียนะครับ แต่ก็ยังไม่ยังไม่จ่ายเหมือนกันนะครับ <laughs> ไอ้บ้า นะครับ สงสัยวันนี้ Cocktail Night ของเรามันจะไม่ใช่วันของเรา เฮ้ย ขออนุญาตกดหยุดแล้วกันเพื่อน อืม เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้ bet สามบาทด้วยนะ โอ้ยแล้วกูจะดีใจอะไรวะเนี่ย มีมาสามร้อย bet สามบาท แล้ว bet สามบาท เผื่อมันจ่ายเป็นหมื่นนะ มีเปล่าวะ นี่ไง เอาไปก่อนหนึ่งพัน รู้เรื่องดีครับ รู้เรื่องสิครับ ปล่อยไหลยาวๆนะเพื่อนเอ๋ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะ bet สามบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อีกสามร้อยนะครับแม่ ก็โอเคนะครับ ก็มีทุนมาสามร้อยนะครับ ก็ได้กำไรพันสี่นะครับ ก็โอเค นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันเนาะสวัสดีสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย